สวัสดีครับขอต้อนรับกลับสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับรายการของเราเป็นรายการที่นำเสนอข่าวสารฟุตบอลต่างประเทศนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกันแต่ก่อนอื่นอยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเรากันเยอะๆนะครับ เมื่อวานมีฟุตบอลรายการที่น่าสนใจลงเล่นกันมากมายเช่นเคยเรามาเริ่มกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเมื่อวานนี้ทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลทำศึกดาร์บี้แมตช์เปิดบ้านถล่มทีม chelsea 5-0 แซงขึ้นไปเป็นทีมจ่าฝูงอีกครั้งแข่ง 34 นัดมีอยู่ 77 แต้มทีม liverpool หล่นลงมาเป็นทีมรองจ่าฝูงแข่งไปแล้ว 33 นัดมีอยู่ 74 แต้มทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงเป็นทีมอันดับที่ 3 แข่ง 32 นัดมีอยู่ 72 แต้มข้ามไปดูลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันทีมเลสเตอร์ซิตี้ใกล้ที่จะได้เลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วเมื่อวานนี้พวกเขาเปิดบ้านถล่มทีมนักบุญเซาท์แฮมป์ตัน 5-0 ยังนำเป็นทีมจ่าฝูงแข่งไปแล้ว 44 นัดมีอยู่ 94 คะแนนทีมลีดยูไนเต็ดเป็นทีมรองจ่าฝูงแข่งไปแล้ว 44 นัดมีอยู่ 90 คะแนนทีมอิปสวิชตามมาเป็นทีมอันดับ 3 แข่งไปแล้ว 43 นัดแข่งน้อยกว่า 1 นัดมีอยู่ 89 คะแนนไปดูบอลโคปาอิตาลีบอลถ้วยลีกประเทศอิตาลีกันเมื่อวานนี้เป็นรอบ 4 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 ทีมลาซิโอเปิดบ้านชนะทีมยูเวนตุส 2-1 แต่รวมผล 2 นัดเป็นทีมยูเวนตุสเข้ารอบด้วยประตูรวม 3-2 เนื่องจากนัดแรกทีมยูเวนตุสเปิดบ้านชนะไปก่อน 2-0 ทีมยูเวนตุสจะเข้ารอบชิงชนะเลิศรอเจอผู้ชนะระหว่างทีมฟิออเรนติน่ากับทีมอตาลันตาซึ่งนัดแรกทีมฟิออเรนติน่าเปิดบ้านชนะไปก่อน 1-0 ส่วนผลบอลคู่อื่นๆรายการอื่นๆเพื่อนๆสามารถดูได้จากทางหน้าจอได้เลยนะครับตอนนี้เราไปฟังข่าวสารฟุตบอลในวันนี้กันเลยดีกว่า วันนี้เราไปเริ่มเล่าข่าวของทีมแอสตันวิลล่ากันก่อนดีกว่าสโมสรแอสตันวิลล่าได้มีการออกแถลงการประกาศว่าพวกเขาสามารถบรรลุข้อตกลงในการขยายสัญญาให้กับอูไนเอเมรีผู้จัดการทีมแอสตันวิลล่าอายุ 52 ปีชาวสเปนได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาจะได้รับการขยายสัญญาคุมทีมออกไปอีก1ปีซึ่งในสัญญาปัจจุบันของเขาจากเดิมที่จะหมดสัญญาลงในปี 2026 แต่เมื่อได้รับการขยายออกไปอีก1ปีแล้วจะทำให้เขาอยู่คุมทีมแอสตันวิลล่าจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2027 ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีม chelsea ฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานผ่านสื่อคอออฟไซด์ว่าสโมสรนิวคาสเซิลได้ให้ความสนใจในตัวของคอนอร์ กาลาเกอร์นักเตะมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษอายุ 24 ปีของทีม chelsea เพื่อให้นักเตะย้ายเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ตอนนี้ยังเป็นความสนใจระดับเบื้องต้นเท่านั้นเพราะพวกเขายังมีเรื่องกฎการเงินที่ต้องกังวลด้วยฟาบริซิโอโรมาโนยังได้บอกอีกว่าติอาโกซินวากองหลังวัย 39 ปีจะออกจากทีม chelsea หลังจบฤดูกาลนี้และมีความเป็นไปได้ที่เขาจะย้ายกลับไปลีกบ้านเกิดไปร่วมทีมฟลูมิเนเซ่ทีมในลีกบราซิล ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมนิวคาสเซิลที่ผ่านมามีข่าวว่าทีมเรือใบสีฟ้าและทีมปืนใหญ่ให้ความสนใจในตัวของบรูโน่ กิมาไรนักเตะมิดฟิลด์ทีมชาติบราซิลอายุ 26 ปีของทีมนิวคาสเซิลเพื่อให้นักเตะย้ายไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานผ่านสื่อคอกออฟไซด์ว่ามันยังเป็นการเร็วเกินไปที่จะบอกถึงอนาคตของนักเตะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะมิดฟิลด์รายนี้จึงต้องตามดูในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อไปว่า อนาคตนักเตะรายนี้จะเป็นอย่างไร ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมปีศาจแดง manchesterunited ฟาบริซิโอ โรมาโนได้มีการอัปเดตนักเตะฝั่งขาออกของทีมผ่านสื่อคอกออฟไซด์นักเตะคนแรกที่ฟาบริซิโอ โรมาโนอัปเดตก็คือแอนโทนีที่ผ่านมาทีมปีศาจแดงกำลังมีการตัดสินใจที่จะปล่อยตัวแอนโทนีนักเตะปีกขวาทีมชาติบราซิลให้ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หรือไม่แต่พอหลังเกม FA คัพรอบ 4 ทีมสุดท้ายนัดที่ทีมปีศาจแดงชนะลูกจุดโทษทีมช้างกระทืบโรงก็มีข้อมูลออกมาว่าพวกเขาพร้อมที่จะปล่อยตัวนักเตะให้ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ผมไม่ได้ดูในเกมนี้ผมจึงไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นคงต้องมีการหาข้อมูลกันต่อไปว่าในเกมนั้นมันเกิดอะไรขึ้นในระหว่างเกมกันแน่นักเตะรายที่ 2 คือดอนนี่ ฟานเดอร์เบกนักเตะมิดฟิลด์ที่ให้ทีมแฟรงก์เฟิร์ตยืมตัวไปใช้งานแต่เป็นที่แน่นอนแล้วว่าทีมแฟรงก์เฟิร์ตจะไม่ใช้ออปชั่นซื้อขาดและจะต้องกลับมาที่ทีมปีศาจแดงหลังจบฤดูกาลนี้แต่นักเตะก็คงจะไม่ได้อยู่กับทีมปีศาจแดงอีกต่อไปนักเตะคงต้องหาทีมใหม่ในช่วงซัมเมอร์ส่วนนักเตะรายที่ 3 ที่ต้องย้ายออกจากทีมก็คือโซเฟียน อัมราบัตนักเตะมิดฟิลด์ที่ยืมตัวมาจากทีมฟิออเรนติน่าเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่เป็นที่แน่นอนแล้วว่าทีมปีศาจแดงจะไม่ใช้ออปชั่นซื้อนักเตะรายนี้ให้เข้ามาร่วมทีมปีศาจแดงอย่างถาวรนักเตะน่าจะต้องกลับไปยังทีมฟิออเรนติน่าหลังจบฤดูกาลนี้ ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมหงส์แดง liverpool เป็นข่าวอัปเดตผู้จัดการทีมคนใหม่หลังจากที่เมื่อวานนี้ได้มีหลายๆสื่อพากันรายงานว่ารูเบน อโมริมได้เดินทางมาที่กรุงลอนดอนเพื่อเข้ามาพูดคุยกับทีมเวสต์แฮมถึงโอกาสความเป็นไปได้ที่จะให้เขาเข้าไปคุมทีมเวสต์แฮมในฤดูกาลหน้าและได้มีการรายงานถึงการลดความสนใจของทีมหงส์แดงที่มีต่อผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสรายนี้ล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนและสื่อต่างๆโดยเฉพาะสื่อสายหงส์แดงได้พากันรายงานว่าตอนนี้สโมสร liverpool ได้เกิดเปลี่ยนใจลดความสนใจในตัวอโมริมลงแล้วและได้ไปให้ความสนใจในตัวของอาเน่ สล็อตผู้จัดการทีมเฟเยนูร์ดอายุ 45 ปีแทนแล้วและทีมหงส์แดงได้มีการเข้าไปติดต่อพูดคุยกับผู้จัดการทีมชาวฮอลแลนด์รายนี้แล้วด้วยส่วนสาเหตุที่ทำให้ทีมหงส์แดงเกิดเปลี่ยนใจหันไปเลือกอาเน่ สล็อตแทนรูเบน อโมริมผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสแทนนั้นสื่อสายหงส์แดงได้ตอบตรงกันว่านั่นเป็นเพราะไมเคิล เอ็ดเวิร์ดและริชาร์ด ฮิลรวมไปถึงวิล สปีแมนผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยได้เห็นพ้องตรงกันว่า อาเน่ สล็อตมีสถิติและมีคุณสมบัติที่เหมาะสมกับทีมหงแดงมากกว่าตัวของอโมริม โดยเฉพาะอาเน่ สล็อตเล่นระบบหลัง 4 ซึ่งตรงกันกับระบบของ liverpool มากกว่าอโมริมที่เล่นหลัง 3 ฟาบริซิโอ โรมาโนยังได้มีการรายงานบอกเพิ่มเติมด้วยว่า ทีมหงแดงยังไม่ได้ถึงกับเลิกให้ความสนใจในตัวของอโมริมเลย เพียงแต่ได้ลดความสนใจในตัวเขาลง ให้เหลือแค่ให้เขาเป็นตัว standby เผื่อว่าทีมหงแดงจะพลาดได้ตัวคนอื่น จะได้หันกลับมาสนใจในตัวผู้จัดการทีมโปรตุเกสรายนี้ต่อไป เป็นยังไงบ้างครับกับข่าวที่ทางช่องของเราได้นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ